เวลาเราเร่งแซงเนี่ยเราไม่ต้องรอรอบเลยนะครับผมจะเริ่มต้นด้วยตัวไฟฟ้านะครับผมหรือว่ามอเตอร์นั่นเอง ซึ่งอัตราการเร่งนี่ถือว่าดีเลยนะครับผมพวงมาลัยก็คมนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาทดลองขับนะครับผมกับตัว Xpander GT HEV กันนะครับผมว่า feeling การขับขี่การออกตัว หรือสิ่งต่างๆ ที่ลูกค้าอยากรับรู้นะครับว่าคันนี้มันดียังไงเวลาขับขี่นะครับผมวันนี้ไปดูกันเลย โอเคครับผมเรามาเริ่มกันตั้งแต่ตัว feeling การออกตัวเลยนะครับผมการออกตัวของ HEV ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยตัวไฟฟ้านะครับผมหรือว่ามอเตอร์นั่นเอง การออกตัวเนี่ยจากศูนย์ถึงร้อยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมเวลาเราเร่งแซงเนี่ยเราไม่ต้องรอรอบเลยนะครับผมเพราะว่ารถของเราเป็นตัวมอเตอร์เวลาออกตัว แต่ถ้าเกิดเราขับขี่ไปนานๆเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเข้ามาทำงานนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นตัวไฟฟ้าไปก่อนนะครับ ซึ่งอัตราการเร่งนี่ถือว่าดีเลยนะครับผมพวงมาลัยก็คมนะครับผมจับ คือเลี้ยวปั๊บคือเลี้ยวตามเลยนะครับผมจากถนนที่เราวิ่งอยู่นะครับผมตัวนี้จะเป็นถนนเส้นศรีนครินทร์นะครับผมจะเป็นเส้นศรีนครินทร์ที่ติดกับเส้นเทพารักษ์นะครับผมก็จะมีความขรุขระความโคลงเคงของเขานะครับผมด้วยช่วงล่างของเขานะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะครับผมไม่โคลงเคงมากนะครับผมผู้ขับขี่นี่คือนั่งสบายเลยนะครับผมแล้วก็ทัศนวิสัยของกระจกบานหน้าเขาคือใหญ่มากนะครับผมทัศนวิสัยอะกว้างกว่าตัวปาเจโร่อีกนะครับ มาเรามาดูวงเลี้ยวของคันนี้กันนะครับผมว่าทำได้ดีหรือเปล่าตอนนี้ก็จะเป็นยูเทิร์นเลยนะครับ โอเคปึ๊บ คันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมแต่วงเลี้ยวของเขาคือทำได้ดีเลย นะครับผมดู นี่พอเรายูเทิร์นมาเสร็จนะครับ เราก็กดเหยียบเร่งได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอรอบ คือเหยียบเป็นมาเลยนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ทำงานคู่กับมอเตอร์นะแต่ว่าตัว มอเตอร์อาจจะใช้งานก่อนเครื่องยนต์นะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมเวลาเราปล่อยคันเร่งนะตอนเราหน่วงอ่ะรถจะทำการ regen ไฟเข้าแบตเตอรี่ด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่ regen หนักขนาดจนที่ว่ามึนหัวนะครับผม นี่คันนี้ขึ้นโนนสูงก็ปึ๊บ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมครับ feeling การขับขี่นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่เคยทดลองขับ Xpander GT นะครับผมที่เป็นตัว HEV แนะนำให้มาลองกันนะครับ เพราะว่า บางคนไม่มั่นใจเรื่องระบบไฟฟ้าไฮบริดมอเตอร์อะไรพวกนี้นะครับผมมาลองทดสอบดูนะครับผมเพราะว่าการขับขี่ของเขานะครับผมถือว่าทำได้ดี สำหรับผมที่ขับรถ รถเล็กมาก่อนนะครับผมปกติผมขับตัวมิลานนะครับผมก็ถือว่าคันนี้โอเคระดับหนึ่งเลยโอเคมากๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมยังมี Active Yaw Control ให้ด้วยนะครับผมช่วยในเรื่องเข้าโค้งนะครับผมทำให้การเข้าโค้งของเราปลอดภัยมากขึ้นเขาจะช่วยเรื่องการป้องกันล้อสะบัดล้อหมุนฟรีพวกนี้ด้วยนะครับเป็นรถครอบครัวที่ดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมราคาประมาณ เก้าแสน บาทนะครับผมแต่ว่า ออปชั่นกับความคุ้มค่าที่ได้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับระบบเบรกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมตัวนี้จะมีการทำงานของ บี เอ เข้ามาด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัว brake assist นะครับผมทำให้ผู้ขับขี่คุณผู้หญิงนะครับผมไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกแรงๆนะครับผมแค่แตะเบาๆนะครับผมเบรกก็ทำงานแล้วนะครับคันนี้นะครับผมยังมีตัว Cruise Control เข้ามาให้ด้วยนะครับผมช่วยในเรื่องการเดินทางระยะไกลเวลาเรา ขับขี่นะครับผมอาจจะเหยียบคันเร่งจนเมื่อยล้านะครับผมเวลาเดินทางไกลก็สามารถเปิด cruise control ได้เลยนะครับและคันนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าขี่ในตัวเมืองรถติดๆนะครับผมคันนี้ก็มี ออปชันนะครับผมที่ช่วยลูกค้าอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวระบบ ออโต้โฮนั่นเองนะครับผมเวลาจอดรถติดไฟแดงนานๆนะครับผมเหยียบเบรกจนปวดขานะครับผมลูกค้าสามารถกดออโต้โฮได้เลย ก็ถ้าเปิดแล้วนะครับผมไฟตรงสัญลักษณ์คำว่าออโต้โฮตัวนี้จะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับผม แล้วก็เหยียบเบรกค้างให้สุดปุ๊บ ออโต้โฮก็จะทำงานนะผมจะขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับผมเขียนว่าโฮเป็นสีเขียวนั่นเองแล้วเบรกก็จะทำงานค้างไว้นะครับผมโดยที่เรายกขาขึ้นได้เลยไม่ต้องเหยียบเบรกแต่พอเราจะออกตัวเราก็แค่แตะคันเร่งเบาๆเท่านั้นเองนะครับอันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมใครที่ทำงานรถติดกรุงเทพนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆและยิ่งของเราเป็นรถตัวไฟฟ้าด้วยนะครับผมเวลารถติดไม่ได้ขยับนะครับ เครื่องยนต์ก็จะไม่ได้ทำงานนะครับตัวไฟฟ้าก็จะเข้ามาทำงานแทนนะครับผมทำให้ไม่เกิดมลพิษนะครับแล้วก็ไม่เกิดการสิ้นเปลืองพลังงานด้วยนะครับผมแล้วก็โชว์รูมของเรานะครับผมใครที่ต้องการเข้ามาเทสไดนะครับผมอันนี้เราวิ่งเส้นศรีนครินทร์นะครับผมอยู่ทางฝั่งปากน้ำเนาะตอนนี้เรามาจากทางปากน้ำเรากำลังวิ่งไปทางบางกะปินะครับผมโชว์รูมนะครับผมจะอยู่ตรงทางขึ้นทางด่วนจะเป็นทางด่วนกาญจนานะครับผมตัวนี้ทางซ้ายมือของเรานะครับผมก่อนทางขึ้นทางด่วนจะมีไทยวัสดุนะครับผมหรือว่าโกโฮเซลนั่นเองนะครับผม ตรงมาอีกนิดนึงก็จะเจอทางด่วนนั่นเองนะครับผมที่เลี้ยวซ้ายไปทางเส้นพระรามสองนี่ครับผมเราก็เจอทางด่วนทางนี้นะครับผมถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปพระรามสองนั่นเองคือพอถึงทางด่วนแล้วเราก็ชิดซ้ายได้เลยครับ ก็จะเจอกับโชว์รูมเราเลยนะครับผมเราก็สามารถชิดซ้ายได้เลยแต่ระวังรถลงจากทางด่วนนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเจอกับมิตซูบิชินะครับผมที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรปราการเลยนะครับผมก็จะก็จะมีทั้งเข้าเช็คระยะนะครับผมแล้วก็ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับผมสามารถเข้ามาเช็คระยะได้เลยนะครับผมเข้าไปใช้บริการได้เลยของเราเป็นโชว์รูมที่ได้รับมาตรฐานแน่นอนครับผม มีห้องปล่อยรถอย่างสวยงามเลยครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.